ค่ะชื่อร้านของเรานะคะชื่อว่า Heart Rate Beauty and Cafe ค่ะก็ เพิ่งเปิดเลยค่ะเพิ่งเปิดเมื่อวันที่5นี้ค่ะ ก็ตั้งอยู่ซอยประชาสงเคราะห์27ค่ะ
ความเป็นมาร้านนี้เหรอคะก็แบบว่า เหมือนเราส่วนตัวก็แบบชอบกินกาแฟอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่า กินทุกร้านเลยค่ะแบบก่อนซ้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบกินกาแฟแล้วก็เลยแบบว่า คุยกับแฟนว่า เพราะว่าเขาเคยเปิดร้านทำเล็บมาอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าอย่างนั้นถ้าจะเปิดร้านอย่างเงี้ยงั้นเราก็ลองแบบข้างบนเป็นทำเล็บไหมเพราะว่าก็มีประสบการณ์ด้านทำเล็บแฟนก็มีประสบการณ์ด้านทำเล็บแล้วก็เลยว่าเราเอาร้านกาแฟไว้ข้างล่างเผื่อที่จะแบบว่า คนจะได้แบบมาทำเล็บแล้วก็สั่งกาแฟอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนชื่อ Heart Rate เหรอคะก็รู้สึกว่ากินกาแฟแล้วหัวใจมันเต้นแรงอะค่ะ
ก็มีเมนูทั่วไปค่ะก็จะมีพวกเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ค่ะลาเต้มอคค่าคาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะแล้วก็เป็นอเมริกาโน่แล้วก็จะเป็น orange อเมริกาโน่แล้วก็ Thai tea แบบถ้าเป็น I peach you peach นี่ก็จะเป็น ชาพีชค่ะแล้วก็สำหรับถ้าเป็น signature ของที่ร้านนะคะก็คือ Heart Rate มัทฉะค่ะก็คือหนู ชงให้ลูกค้าอย่างเงี้ยหนูก็จะถามลูกค้าทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกอร่อยค่ะ ส่วนในอนาคตก็ จะทำเป็น พวกเบเกอรี่เอามาลงค่ะ ก็ราคาทั่วไปค่ะกลางๆเพราะเราก็ตั้งราคาแบบไม่ได้สูงมากก็คือราคาน้องๆนักศึกษาทั่วไปก็เราตั้งราคาอยู่ที่ ถ้าเป็นพวกอิตาเลียนโซดาก็อยู่50 บาทกาแฟก็อยู่ที่ ถ้าเป็นอเมริกาโน่อย่างเงี้ยก็55 บาท ลาเต้ก็60ก็กลางๆทั่วไปค่ะจะมีอีกเมนูนึงค่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้ใส่ในเมนู ก็จะเป็นอีกเมนูก็คือชาน้ำผึ้งมะนาวโซดาแล้วก็ top ด้วยกาแฟช็อตหนึ่งค่ะอันนี้จะมีลูกค้าประจำมาเลยค่ะคนหนึ่งทุกวันพี่เขาก็จะมานั่งกินนั่งเล่นเขาบอกว่าอร่อยมากที่ตั้งร้านตอนนี้ก็คือเราตั้งอยู่หลังม.หอการค้าไทยค่ะ ซอยประชาสงเคราะห์27เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะหยุดวันจันทร์ ตั้งแต่ 10 โมงถึง ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ค่ะที่เพิ่งเปิดมาก็คือน้องๆแถวนี้ก็จะเปิดเรียนวันจันทร์อย่างเงี้ยค่ะก็มีเริ่มน้องนักศึกษามานั่งแล้วก็คนทำงานทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยนะคะก็คือร้านของหนูก็จุดสังเกตก็คือป้ายสีขาวค่ะ Heartless Cafe ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากร้านของเราด้วยนะคะก็จะมีเพจติดตามทาง Facebook แล้วก็ IG ค่ะชื่อ heartless.beauty and cafe ค่ะหรือว่าใครที่ได้ชมคลิปนี้หนูก็ฝากร้านเล็กๆของหนูกับเพื่อนๆแฟนอย่างเงี้ย ว่า ให้มาลองชิมกาแฟแล้วก็มาลองทำสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโตนะคะ Ainon Phancha ค่ะ สำหรับ เริ่มจุดเริ่มต้นนะคะก็คือ เตะกับเด็กผู้ชายแถวบ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนหน้าจะเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยก็เล่นตะกร้อ แล้วก็เล่นทุกชนิดกีฬาค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองชอบฟุตบอล ค่ะหลงไหลแล้วก็ พอไปแข่งตาม ตัวจังหวัดอะค่ะก็มีโค้ชแบบเขาเห็น แล้วอาจารย์เขาก็ชวนเข้ามาทดสอบฝีเท้าที่โรงเรียนประจำค่ะโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีก็คือ ด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอกค่ะเคยดูรุ่นพี่แข่ง แมตช์ซีเกม แล้วแบบยายเห็นอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า อยากให้หลานตัวเองออกทีวีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่า เดินตามความฝันตัวเองหนูอยากแบบอยากให้ยายเชียร์หนูในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เข้ามาคัดที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีแล้วก็ได้ทุนเรียนฟรีตั้งแต่มัธยมต้นเลยค่ะก็เป็นจุดกำเนิดที่แบบเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ม.1 เลยค่ะ เริ่มแรกเราก็เล่นแบบพวกกีฬานักเรียนนักศึกษากีฬาแห่งชาติ จนก้าวแบบขึ้นมาติดทีมชาติรุ่น 16 ปีก่อนแล้วก็ไล่มา 19 ปีแล้วก็ ขึ้นมาชุดใหญ่ค่ะ จุดเริ่มต้นของหนูติดทีมชาติครั้งแรกในชุดใหญ่ในปี 2013 ค่ะ แมตช์แรกก็คือจะเป็นแมตช์ AFF ค่ะชิงแชมป์อาเซียน ก็คือนั่นคือแมตช์แรกแต่ว่ายังไม่ได้ลงไปโชว์ฝีเท้าแต่ว่า แล้วก็ มีการหมุนเปลี่ยนโค้ช แล้วก็เป็น จุดเริ่มต้นเลยก็คือเป็นแมตช์ซีเกม 2013 ที่พม่าค่ะ ก็คือได้ลง 11 คนแรก แล้วก็คือเราได้แชมป์ซีเกม ขนลุกเลยค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าแบบ เราแข่งกับเจ้าบ้านค่ะ คือพม่ากองเชียร์เยอะมาก 30,000 กว่าคน แล้วคือแมตช์นั้นคือ แข่งกันใช้เวลาแบบ 120 นาที แล้วก็จบด้วยยิงจุดโทษ แล้วเราก็สามารถแบบ ชนะพม่าเข้าชิงกับเวียดนาม แล้วก็เราก็ได้แชมป์พอไอชิงกับเวียดนามเราได้แชมป์อย่างเงี้ย สำหรับฟุตบอลโลกก็ หนูก็ผ่านฟุตบอลโลกมาแล้ว2 ครั้ง ก็ <laughs> มัน4 ปีมีครั้งหนึ่งครั้งแรกก็ที่แคนาดาค่ะก็เราก็ได้แต้มกลับบ้านมา3 แต้ม ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ถือว่าตัวเองก็ยังเด็กอยู่ยังไม่ได้ลงไปสัมผัสกับสนาม ค่ะ แต่ว่า มาอีกครั้งหนึ่งในปี 2019 ที่ฝรั่งเศส ก็คือได้ลง 11 คนแรกทุกแมตช์ก็ เป็นความภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันค่ะถือว่าถ้ามองในมุมมองฟุตบอลของหนูคือที่สุดแล้วค่ะฟุตบอลโลกสำหรับของหนู ค่ะแล้วก็ได้ลงไปสัมผัสเกม หนูถือว่าหนูก็ประสบความสำเร็จในแบบในความฝันหนูเหมือนกันที่ได้ไปฟุตบอลโลกแต่ก็ถ้ามองย้อนกลับไปก็คงเป็นแมตช์ซีเกมค่ะที่พม่าก็คือ เราไม่เคยสัมผัสเลยค่ะเราแบบตื่นเต้นมากก็คือ ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยอย่างเงี้ยหนูร้องไห้เลย ดีใจมากค่ะ สำหรับล่าสุดนะคะก็คือตอนนี้หนูเล่นให้สโมสรฟุตบอลสมาคมจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ แข่งไปแล้วเลกแรกก็คือ เราอยู่อันดับหนึ่งของตารางตอนนี้กำลังจะเริ่มแมตช์ แข่งที่เลก2ค่ะจะเริ่มเตะวันที่ 13 กุมภาเนี่ยค่ะแมตช์แรกแต่ว่า หนูก็เพิ่งเปิดร้านก็คือก็ คุยกับทางโค้ชว่า สำหรับแมตช์แรกหนูก็ยังไม่ได้ไปแต่ว่าก็น่าจะเป็นแมตช์วันที่ 22 ค่ะเราจะเจอกับ BG ตอนนี้ก็ซ้อมแค่ช่วงเย็นค่ะน้องๆก็ซ้อมแค่ช่วงเย็นที่สนามชลบุรี เราจะใช้สนามของ ชลบุรีผู้ชายค่ะเป็นสนามเหย้า หนูก็รู้สึกว่าสำหรับมุมมองหนู ในฟุตบอลหญิงในบ้านเราก็ยังแบบ ยังไม่เท่าฟุตบอลชายอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าในอนาคตหนูคิดว่า มันจะพัฒนามากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบ กำลังแบบดีขึ้นค่ะเพราะว่า ก็มีการแข่งลีกก็จะมีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาจากที่ดูรายชื่อที่โค้ชเรียกก่อนล่าสุดก่อนปีใหม่อย่างเงี้ยก็มีน้องๆนักเตะหน้าใหม่เริ่มขึ้นมาน่าจะ ในอนาคตถ้ามีบอลลีกหญิงหนูคิดว่าน้องๆจะมีสมรรถภาพที่สู้พี่ได้แล้วก็สามารถเป็นกำลังทดแทนของรุ่นพี่ได้ค่ะ ขึ้นชื่อว่ามันเป็นกีฬาของผู้ชายค่ะเหมือนทุกประเทศค่ะอย่าง อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีออกมาเรียกร้องว่าแบบสิทธิไม่เท่ากันขนาดเขาแบบเป็นแชมป์โลกหนูก็มุมมองว่าในส่วนตัวของหนูหนูก็ เรามันเป็นกีฬาของผู้ชาย หนูคิดว่า ในมุมมองของหนูมันก็จะโตแบบโตไม่เร็วเท่าผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า มัน <laughs> ก็พูดยากเหมือนกันค่ะค่ะก็หนูอยากให้สมาคมอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าช่วยสนับสนุนแบบฟุตบอลหญิงเราแบบเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอย่าง ฟุตบอลโลกอีกปี 2023 หนูรู้สึกว่า เรามีโอกาส หนูอยากให้ทีมชาติไทยของเรา เพราะว่าหนูไม่อยากแค่ได้ไปแข่งอย่างเงี้ยหนูอยากให้แบบเราเข้ารอบ 16 ทีมไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสเลยครั้งนี้เราก็มีโอกาสมากเหมือนกันค่ะหนูคิดว่าหนูอยากให้สมาคมแบบว่า ช่วยแบบสนับสนุนฟุตบอลหญิงเยอะๆค่ะ สำหรับหนูนะคะแบบจากที่หนูแบบเคยไปแข่งมาอย่างเงี้ยแบบ ก็จะมีแบบคอมเมนต์อะคอมเมนต์แล้วแบบคอมเมนต์ว่า ฟุตบอลหญิงอะไรมีแต่ผมสั้นมีแต่แบบทอมอะไรเงี้ยหนูอยากให้แบบ แฟนบอลอย่างเงี้ยแบบเปิดมุมมองให้มันแบบกว้างขึ้นอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าเราจะเป็นแบบเป็นยังไงอย่างเงี้ยเนี่ยหนูอยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจหรือว่าสนับสนุนแบบทุกครั้งที่แข่งแบบที่แพ้มาเงี้ยหนูจะไม่เข้าไปในโซเชียลเลยค่ะเพราะว่าหนูเห็นคอมเมนต์แล้วหนูดาวมาก <laughs> ฟุตบอลหญิงแบบทำผลงาน ได้แบบที่ผ่านมานะคะที่ มีมาดามแป้งถ้าพวกหนูไม่มีคุณแป้งก็คือ <laughs> ค่ะก็คือคุณแป้งก็แบบช่วยสนับสนุนพวกหนูได้แบบ มากเหมือนตอนนี้ก็ แกก็แบบ นักเตะบางคนที่โตๆอย่างเงี้ยก็ให้เข้าไป ทำงานเป็นพนักงานของบริษัทเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามัน เราแบบ มันคนละระดับอะค่ะมันต่างกันถึงเราจะประสบความสำเร็จแต่แบบ คนก็ไม่ได้อินมากขนาดนั้นเพราะเราเป็นแบบฟุตบอลหญิงอย่างเงี้ยค่ะส่วนมาก เขาก็ แบบมันก็ความสนุกมันก็แบบไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูอยากให้แฟนบอลลองมาเชียร์ดูค่ะสนุกไม่แพ้ผู้ชายเหมือนกันค่ะฟุตบอลหญิง ต้องถ้าในเรื่องแบบจุนเจือครอบครัวอย่างเงี้ย ก็คือส่วนมากเท่าที่หนูผ่านมานะคะจากระดับแบบถ้ายังไม่ใช่ทีมชาติอย่างเงี้ย ก็คือเราจะแบ่งเบาภาระทางบ้านได้แค่เรื่องค่าเทอม ใช่ค่ะแล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงเล็กน้อยค่าที่พักอย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้ในส่วนของเรื่องของจุนเจือครอบครัวก็คือ มันยังต่างกับผู้ชายอะค่ะ เพราะว่าอย่างระดับลีกของผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเดือน มากมากขนาดนั้นก็คือถ้าจะได้จุนเจือครอบครัวก็คือเหมือนอย่างพวกหนูไปแบบ ถ้าได้อย่างเงี้ยก็ต้องเป็นแมตช์ซีเกมแมตช์บอลโลกอย่างเงี้ยก็จะได้ ค่าตอบแทนพอที่จะเราช่วยเหลือทางบ้านบ้างอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับ อนาคตเรื่องฟุตบอลของหนูก็ ยังไม่ได้จบเส้นทางของเรื่องฟุตบอลสำหรับหนูวางแผนไว้ว่าหนูก็ตอนนี้อายุ 29 หนูก็อยากจะ ไปบอลโลกอีกครั้งหนึ่งในปี 2023 ค่ะ หนูดีใจมากค่ะแบบว่าหนูไม่คิดว่าจะมีคน <laughs> ตามหนูมาเพราะหนูในส่วนตัวหนูก็คิดว่าตัวเองยังแบบยังไม่ได้แบบมีชื่อเสียงแบบโด่งดังขนาดนั้นหนูก็คิดว่าในส่วนตัวหนูก็แบบว่าที่หนูลงโพสต์ไปหนูในความภูมิใจของหนูที่หนูว่าเปิดร้านกาแฟแถวนี้นะเผื่อใครผ่านมาใน Facebook หนูเขาจะได้เห็นเผื่อเพื่อนๆหรือใครอย่างเงี้ยจะได้มาแวะชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะตามมาค่ะหนูแบบก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่า น้องเดินเข้ามาน้องก็มองหน้า น้องมาจากคลองหก <laughs> นั่งรถเมล์มา ชิมหนูก็ดีใจมากค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะหนูก็ ฝากแฟนบอลชาวไทยนะคะ ช่วยแบบเป็นกำลังใจช่วยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support คอยติดตามเชียร์เพราะว่าเดี๋ยวในปีนี้ค่ะฟุตบอลหญิงของเราก็จะมี ทัวร์นาเมนต์คัดฟุตบอลโลกรอบแรกเหมือนกันค่ะ